ดีมากเลยอ่ะมันปูดูดิ ทีเด็ดนะเนี้ยพูดจริง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Channel Eatguide ครับเนี่ยวันนี้แต่งตัวแบบเกาหลีปะ
ไปไหนเนี่ย ไปเกาหลี
ใช่ไปเกาหลีเอ้ยไม่ใช่วันนี้บอลจะพาทุกคนนะฮะไปร้านอาหารเกาหลี feel เกาหลีเลยแบบโดยที่ไม่ต้องไปถึงเกาหลี
จริงเหรอ
อ่ะ feel แบบให้กล้องอ่ะเป็นเหมือนแฟนเราเหมือนกินแบบ feel แฟน
feel แฟนโอ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะเป็น feel แฟนเฮ้ยลืมเลยเมื่อเช้าแม่โทรมาบอกว่าต้องซื้อของเข้าบ้านให้ก่อน
้ เอาเป็นพ่อบ้านด้วยเหรอเนี่ย
เป็นพ่อบ้านด้วยพ่อบ้านใจกล้านะครับผม
เอ้ย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะไปซื้อของเข้าบ้านก่อนแล้วก็เจอกันที่ร้านอาหารเกาหลีครับเราถึงโลตัสแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปซื้อของให้หม่าม้ากันดีกว่าครับไปครับ
ซื้ออะไรมั่งเนี่ย
ผงซักฟอกน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานก็ต้องซันซิล
กันไร
อ๋อซันไลท์ไม่รู้ต้องแบบไหนมันมีหลายสูตรอะเอาสีม่วงดีกว่าครับบอลชอบสีม่วงมาก Breeze Excel กลิ่นหอมหรูหราเหนือระดับใช้แล้วแม่จะได้รู้สึกเหนือระดับหอมยิ่งขึ้นเนี่ยเขาลดราคาด้วยนะดูดิจากสองร้อยสิบเก้าบาทเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าประหยัดไปห้าสิบบาทเนี่ย
ซื้ออะไรครับ
ซันซิลและซันไลครับได้ทั้งสามซองนี่ดูดิเก้าสิบเก้าบาทเองขนาดประหยัดเอาอันนี้ดีกว่าสีส้มไม่ใช่พอ Eatguide นะฮะเพราะว่าเนี่ยเราย้อมผมมาใช่ไหมก็ต้องแบบฟื้นบำรุงผมเสียหน่อยไปสามอย่างดูเลย
ทำอะไรครับ
คำนวณเงิน
เงินไม่พอเด
เงินพอพี่
อ๋อ
แต่ว่าตอนเนี้ย Unilever เขามีโปรโมชั่นซื้อของครบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับส่วนลดสามสิบบาทเมื่อซื้ออาหารเนื้อสดหรือซีฟู้ดสมมติหมูสับอะราคาสามสิบบาทใช่ป่ะแต่เราซื้อของที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วถ้าเราได้หมูสับฟรี
หมูสับแม่สั่งมาป่ะ
แม่ไม่ได้สั่งแต่ว่าได้ได้โปรเดี๋ยวเราเก็บไว้ผัดกะเพราที่บ้าน
เราเก็บไว้เอง เราเก็บไว้เอง เออ
ไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อเนื้อสดกันดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าจะซื้อกลับไปทำกินเองที่ออฟฟิศใช่ไม่ใช่หรอกซื้อกลับไปฝากแม่เนี่ยแหละ
อ๋อ
เออแบบเซอร์ไพรส์แม่ไงแม่จะได้แบบ
จ่ายเต็ม
ภูมิใจในตัวลูกนะ
แม่ได้แม่ได้จ่ายเต็มเราได้มีเงินเก็บ
<laughs> ขอแม่ไปเถอะ
อ่ะ
โอ้โหเบรกแทบไม่ทันครับวัสลีนอ๋อมีคลินิกเคลียร์อีกด้วยมีเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในโซนของของสดแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อเนื้อหมูให้หม่าม้ากันครับ มีคนอด้วยซื้อสองฟรีหนึ่งสบายสบายเท่ากับหยิบสามเลยถูกปะโอ้ยนี่ไงพี่บอล ฟรีสามสิบบาทเมื่อซื้อครบสองร้อยเก้าสิบเก้าหมูไก่ซีฟู้ดเออได้หมดเถอะเอาหมูบดดีกว่ากิโลละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสองช้อนก็ครึ่งโลนะ
ปลาเอาซีฟู้ดอืม
ลองดู
เรามาดูกันว่าครึ่งโลไหม
นี่เท่าไหร่ สี่สิบจุดเจ็ดห้าบาทสิบบาท
เสียแค่สิบบาท
สิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ตายละ
ทำไม
ลืมหยิบถุงมา เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแบบถอดเสื้อนะแล้วก็ห่อเป็นถุงดีไหม เออว่ะลืมเอารถเข็นออกได้เออลืม
เอาเข็นรถเข็นไป อยู่ไม่อยู่
เราเนี่ยนะสายเทียร์นะ ผมได้ส่วนลดทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ได้ส่วนลดทั้งหมด ห้าสิบเก้า บาทจ้า
อ๋อโอเค
โอ้โหรถเยอะว่ะ
ใช่ก็คือส่วนลดสามสิบบาทของสดเนอะเมื่อเราซื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ได้ส่วนลดตรงคนออีกที่ซื้อสองแถมหนึ่งสุดยอดจ่ายตังค์กัน
ซื้อของเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปกินข้าวไง
เออไปกิน
เกาหลีไง
พาไปได้ยังอ่ะหิวอ่ะ
ไปเจอกันที่ร้านเกาหลีครับ
ครับผม
ถึงแล้วครับนี่ร้านชินจาโยครับแปลว่าจริงหรือเปล่าคะอ่า กำลังเปิดเพลงของแบบฮงบันจังฮงบันจัง คือปกติแล้วอ่ะคนเขาจะมาต่อแถวกันยาวมากเลยนะแล้วก็มีที่นั่งข้างนอกด้วยแล้วก็นั่งยาวไปถึงเต็นท์ชมพูนู่นเลยแต่ว่าช่วงเนี้ยคนเขากลัวว่าจะต่อคิวกันไม่ทันก็เลยแบบจองกันมาล่วงหน้า ได้โต๊ะแล้วครับเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยครับขอเมนูหน่อยครับ
เดี๋ยวลูกค้าสแกนดูเมนูได้เลยนะคะ
อ๋อสแกนจากกล่องกระดาษทิชชู่นี่เลยฮะอย่างแรกเลยคือเราสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนแล้วก็เมนูจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยครับนี่ว่ามีอะไรบ้าง โชกิโอฮะอ่าโชกิโอฮะโชกิโออ่าโชกิโอพูดเกาหลีได้ไหมฮะ อ๋อร้านแปลว่าอะไรฮะชินจาโยจริงเหรอคะอ่าโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปสั่งก่อนนะครับ สิบเอ็ดเมนูนะครับทั้งหมด
บรรยากาศดีปะ
ดีนะเหมือนแบบอยู่เกาหลีเลยอ่ะเออ
เนอะ ข้างนอกฝนตก
ใช่ข้างนอกฝนตกแล้วก็เป็นแบบเต็นท์แดงอ่าแล้วก็มีโต๊ะข้างในแล้วดูดูนี่ดิ นี่ข้างล่างเออเป็นลังอ่ะโซคูอ่ะอันนี้อะไรครับผม Welcome drink อ่ะฮะเวลากินนะเกาหลีนะสุภาพต้องชนเสร็จใช่ไหมปกติจะลินให้ลินปุ๊บ อืม หวานเจี๊ยบ
น้ำหวาน
ครับ ยาคูยาคู
ถ้าลูกค้าเช็คอินกับทางร้านจะได้เครื่องเคียงสามอย่าง
อ๋อพี่เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นครับตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเช็คอินทางร้านได้เครื่องเคียงฟรีสามอย่าง
เราเช็คสี่คนก็สิบสองอย่างเลย
เออ ใช่ป่ะเช็คสี่คนได้สิบสองอย่างป่ะ อ๋อได้โต๊ะเดียวต่อโต๊ะต่อโต๊ะ เอานี้ก่อนเลยน่ากินมากนี่สามชั้นนะครับ คือปกติอะ เราย่างเองเนอะป่ะเราก็ตัดในนั้นอะแต่อันนี้คือเขาย่างมาให้เลยอะทุกคนคือเราไม่ต้องเสียเวลาย่างแล้วตัวก็ไม่เหม็นด้วยพร้อมที่จะแบบดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นเอออืมพอดีคำเห็นไหม อืม มันมากกรอบมาก อืม กิมจิอร่อยมากเปรี้ยวดีมากเลย เดี๋ยวบอลไปกินต๊อกโบกิดีกว่าพี่เขาบอกว่า อันเนี้ยต้องรีบกินตอนร้อนๆเพราะชีสมันจะยืด
เฮ้ยระวังไฟ
อืม อืมมีไส้กรอกด้วยนี่ อืมชีส
พันพันพันเร็วพันแบบเกาหลี
วุ่นวายวะ
เออพันให้วุ่นวายเฉย
อืม อร่อยนะ เดี๋ยวทำให้แฟนกินก่อนเนี้ยแฟนชอบมาก
คนไหนหรอ
แฟนคลับแฟนคลับ
ไม่คลุกให้เข้ากันก่อนเหรอ
อุ๊ย
คลุกละไม่คลุกเยอะ มันปูดูดิ เข้าไป อืม อร่อยจริงอืม เดี๋ยวเรามาชิมซุปกิมจิกันครับ อืม อร่อยมากเปรี้ยวแล้วแบบเข้มข้นมากเลยอ่ะ ดีเมนูนี้บอลว่าต้องสั่ง ต่อไปนี่เลยฮะกุ้งต้องโดนแล้วไงอันเนี้ย นี่จิ้มเข้าไปเลย อือหือทีเด็ดนะเนี้ยพูดจริงอร่อยมากคือเนื้อกุ้งอ่ะใสมากสดมากแล้วแบบซอสมันอ่ะเข้าเนื้อไปเลยแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวความเผ็ดเพิ่มลงตัวมากสุดๆ อุ้ยตัวนี้ไม่มีหางอ่ะทุกคน ว้าวปังนะ
เละเทะ
คุณเคยมีปัญหาสาหร่ายติดเหงือกไหมครับ ไปครับเดี๋ยวเรากินไก่ต่อฮะนี่ อืม ซอสมันมีความแบบรสชาติเหมือนข้าวโพดข้าวโพดด้วยอ่ะแปลกมากเลยอ่ะเออแล้วมันอร่อยมากอ่ะมันแบบเข้มข้นกลมกล่อม แล้วไก่อ่ะไม่ได้กรอบมากนะเพราะโดนซอสหรือเปล่าอืมแต่ว่าโอเคเลยอ่ะพูดแล้วก็ต้องกินข้าวโพดแล้วหน่อยนี่ ข้าวโพดชีส อืม
โอ้ยน่ากินอ่ะ
อืม หวานมากข้าวโพดต้องสั่งอันเนี้ย
พอแล้ว
หืม
จะได้เหลือให้คนอื่นบ้าง
สั่งเพิ่มก็ได้ ราคาเขาไม่แพง อร่อย
นี่มีอันนี้ด้วย
ดี กิมบับเหรออือหือ ชิ้นใหญ่ไปไหนอ่ะมีแต่ไข่กับเครื่อง
ได้ปะ
อืม อืม คำมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ไปไปไปต่อ
อืม โอเคหมดสักทีใช้เวลาเคี้ยวไปเท่าไหร่เนี่ย โหสามชั่วโมงครึ่งอ่ะไม่ใช่ คำแรกเข้าไปมันฟูมากอ่ะคือหนึ่งคือมันไม่มีข้าวใช่ป่ะมีแต่ไข่แล้วมันฟูมากแล้วแบบได้ความเค็มแล้วก็หอมมันจากเบคอน จาจำยอนมาหันสุดท้ายหูใหญ่มาก
จังเวียนเปล่า
จาจำ เมียนเหรอเมียนเหมือนกัน เว้ย หงุดหงิดหงุดหงิด
เอามีกับแก้ว
อร่อยนะแต่ก็ ยังไม่สุดเท่าไหร่น่าจะต้องเค็มกว่านี้นิดนึง แต่พอเอากิมจิมาโปะอะ perfect อืม เดี๋ยวปิดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวบอลกับทีมงานจะได้ไปกินต่อเนอะเออแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศฟินๆเลยใครนะฮะที่อยากมาฟินแบบนี้ได้รับความเกาหลีแบบบอลนี่เลยแยกสุขสมานนะครับผมทางออกสนามบิน
ทางเข้าก็ได้ออกก็ได้
ทาง ทางเข้าหรือออกสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้ครับหรือว่าปัก Google Map มาเลยร้านชินจาโยครับก็ บอลชอบนะโดยส่วนตัวอาหารอร่อยบรรยากาศดีที่จริงอ่ะมันดีกว่านี้อีกข้างนอกมันสามารถนั่งได้แต่ว่าวันนี้ฝนตกหนักก็ วันนี้ไปก่อนแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากกดไลค์นะกดไลค์ด้วยไม่งั้นไม่ทำคลิปหน้าแล้วนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้บอลด้วยนะครับบ๊ายบายครับ เป็นหัวหน้าฮงวันหนึ่งแล้วกัน